ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เฮลั่นซอยสามราศี จับล็อตเตอรี่รางวัลใหญ่ หนี้สินหมดเกลี้ยง มีเงินมีทอง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีสิงห์ ดวงหน้าที่การงานของคุณจะได้ฟังข่าวดีในการโยกย้ายตำแหน่ง หรือบางคนอาจจะได้งานใหม่ หรือได้งานต่างถิ่นที่ต้องเดินทางไกลกว่าเดิม แต่บอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จและมีความรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิม สำหรับใครที่ไปสมัครงานเอาไว้ มีเกณฑ์จะได้งานสมดั่งใจ นอกเหนือจากนี้ คนที่ทำมาค้าขาย ช่วงนี้มือทอง หยิบจับอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทำให้การเงินช่วงนี้สะพัดมากยิ่งขึ้น มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน การที่คุณลงทุน หรือวางแผนปันผลไป จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด สำหรับชาวราศีนี้ อันดับสอง ชาวราศีกัน การงานของชาวราศีกันในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของหน้าที่การงาน การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมใหม่ หรือได้รับโอกาสไปทำงานกับคนที่เก่ง และมีความสามารถ ซึ่งโอกาสนี้จะทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ ธุรกิจส่วนตัวสามารถขยับขยายสาขาได้ดี มีผลกำไรเกินคาด การเงินในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น รายจ่ายลดน้อยลง หยิบจับอะไรก็ร่ำรวย เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้บอกเลยว่ามีเกณฑ์รับทรัพย์หนัก สุดท้ายนี้ ชาวราศีตุล ดวงการงานของชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องวุ่นวายเล็กน้อย ด้านการทำงาน คุณอาจจะต้องขยันมากกว่านี้ แล้วหลังจากนั้นผลลัพธ์ที่ได้จะดีเกินคาด การที่คุณวางแผนทำงาน จะทำให้งานของคุณนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะโดดเด่นทางด้านของการเงิน ในช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของการเงินมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย หรือการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานจะเป็นดังใจ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน ส่วนด้านโชคลาภลอยก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง มีโอกาสถูกสลากรางวัลใหญ่ พลิกฟื้นชีวิต อาจจะกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัวไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ